สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lion Empire CFC คลิปนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเจอเลสเตอร์ของโทมัสทูเคิลกันครับ โดยนักข่าวได้ถามถึงผลการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เชลซีจะพบกับเอซีมิลานเรดบูลซาลบวกและดีนาโมซาเกร็บ ทูเคิลได้กล่าวว่า รอบแบ่งกลุ่มนี้มันยากเสมอ ผมไม่เคยเจอประสบการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มที่มันง่ายเลย ผมไม่สนเรื่องชื่อชั้นครับ ผมไม่สนว่ามาจากลีกไหน ผมไม่สนว่าพวกเขาอยู่ระดับของเราหรือเปล่า เราต้องการผ่านเข้ารอบเท่านั้น นี่คือเรื่องที่ชัดเจน เกมพวกนี้มันยาก เพราะว่านี่คือรายการที่ยากที่สุด ผมมีความสุขที่จะได้ลงเจอกับทีมที่ไม่เคยเจอครับ และนักข่าวได้ถามถึงอาการบาดเจ็บของมาเตโอโควาซิชและเอ็นโกโลกองเต้ นายใหญ่สิงห์บลูได้ตอบกับนักข่าวว่า ตอนนี้โควาซิชกลับมาอยู่ในทีมแล้ว ส่วนเอ็นโกโลกองเต้เป็นเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้ซ้อม โควาซิชพร้อมลงสนามได้ราวๆ 20 นาทีครับ ผมคิดถึงบุคลิกและประสบการณ์ของเขา และตอนนี้เขาอาจลงเล่นได้ราวๆ 20 นาที นี่เป็นสัปดาห์แรกที่เขาลงซ้อม ได้โดยไม่มีอาการอื่นใดเข้ามารบกวน เราไม่สามารถเร่งรีบอะไรได้ เพราะจะเป็นการทำให้แผนของพวกเราที่ต้องการใช้งานเขาในระยะยาวต้องพังลง โควาซิชเขาอาจเป็นตัวเลือกบนม้านั่งสำรองครับ และบอสใหญ่เราได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของกองเต้อีกว่า ผมบอกได้เลยว่ากองเต้ต้องพักอย่างน้อย 4 สัปดาห์ขึ้นไป เขาเป็นคีย์แมนคนสำคัญของเรา เขามอบบางสิ่งบางอย่างกับทีมเรา ซึ่งไม่มีนักเตะคนใดในโลกทำได้ กองเต้ไม่พร้อม เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครชอบ แต่พวกเราก็ต้องรับมือ มันยากที่จะหาใครมาทดแทนเขา เขาไม่เหมือนใคร นี่เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตของโทมัสทูเคิลคร่าวๆนะครับ คืนนี้เรามีคิวพบกับเลสเตอร์ซิตี้เวลา 3 ทุ่มตรง อย่าลืมเชียร์ทีมเชลซีกันเยอะๆนะครับ และทุกเย็นจะมีข่าวสารของเชลซีลงให้รับชมกันทุกวัน สุดท้ายนี้เพื่อไม่ให้ทุกท่านพลาดข่าวสารเชลซี ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Lion Empire CFC กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ